Files of the Unexplained ไฟล์พิศวงไฟล์ที่สอง วิญญาณในไร่เมอร์เทิล Ghost of Myrtle Plantation นี่คือการสำรวจประวัติศาสตร์ ตำนานเมือง และเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นในบ้านไร่เมอร์เทิล ในรัฐหลุยเซียนา สถานที่นี้ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก และเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นบ้านผีสิงที่เฮี้ยนและหลอนมากที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาครับ สารคดีตอนนี้ก็เป็นการเริ่มต้นประวัติศาสตร์ของไร่นะฮะ โดยเน้นถึงความงดงามทางสถาปัตยกรรม และอดีตอันมืดมนที่มันพัวพันกับการเป็นทาสครับ วิญญาณในบ้านไร่เมอร์เทิลนะฮะ ก็เล่าเรื่องราวปริศนาของรอยมือในกระจก รอยเท้าบนบันได กลิ่นลึกลับ การตายด้วยยาพิษ การแขวนคอ การฆาตกรรม และการยิงปืนที่เกิดขึ้นในไร่เมอร์เทิล ซึ่งก็มีการบันทึกจำนวนมากนะฮะ ที่ค่อนข้างน่าสงสัยเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่น่ากลัว ไปไม่น้อยกว่าบ้านผีสิงหลายหลังนะฮะ ที่เลื่องลือในสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ โดยมีต้นทางความหลอนเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ สิบเก้า จากหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะ ที่เป็นทาสผิวดำที่ชื่อว่าโคลอี้ครับ ตำนานเมืองสำคัญนะฮะที่ถูกเล่ากันปากต่อปากเล่าถึงโคลอี้เป็นวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกกล่าวถึงบ่อยครั้งในเรื่องราวของความเฮี้ยนในบ้านไร่เมอร์เทิลนี้นะฮะซึ่งตั้งอยู่ในรัฐลุยเซียนาประเทศสหรัฐอเมริกาสร้างโดยนายพลเดวิดแบดฟอร์ดและบ้านหลังนี้นะฮะก็ส่งต่อกันแบบหลายมือจนมาถึงมือของคลาร์กบูดัฟและครอบครัวของเขานะครับที่มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและการเสียชีวิตจากน้ำมือของหญิงสาวที่เป็นทาสรับใช้ผิวดำที่ชื่อว่าโคอี้คนนี้แหละนะครับ โคลอี้ก็เป็นหญิงสาวผิวดำเคยเป็นทาสในไร่เมอร์เทิลบ้างก็เล่าว่าเธอเนี่ยเป็นทาสของคลาร์กวูดดัฟผู้เป็นเจ้าของไร่ในขณะนั้นเรื่องราวก็เริ่มต้นเมื่อโคลอี้เนี่ยถูกจับได้ว่าแอบกำลังฟังการสนทนาของครอบครัววูดดัฟครับจึงถูกลงโทษด้วยการตัดหูของเธอเลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยโคลอี้ก็ได้สวมผ้าคลุมผมสีเขียวเพื่อปิดหูที่ขาดของเธอเอาไว้นะครับ และเพื่อเป็นการแก้แค้นนะฮะผนวกกับโคลอี้เนี่ยไม่อยากกลับเข้าไปทำงานในไร่ที่ต้องใช้แรงงานหนักตากแดดตากฝนเยอะนะฮะเธอก็เลยวางแผนวางยาพิษด้วยดอกยี่โถในเค้กวันเกิดของลูกสาวคนหนึ่งในครอบครัววูดดัฟครับซึ่งทำให้ซาร่ามาทิลดาภรรยาของคลาร์กที่กำลังตั้งท้องลูกคนที่สามเนี่ยและลูกคนที่สองของเธอเสียชีวิตเลยนะครับ แต่แท้จริงแล้วฮะโคลอี้เนี่ยก็ไม่ได้หวังให้ใครเสียชีวิตทั้งนั้น เธอแค่ต้องการให้คนในบ้านเนี่ยเจ็บป่วยเล็กน้อย ซึ่งเธอจะได้ใช้สิทธิ์ในการเข้าไปดูแล และกลับเข้ามามีบทบาทในบ้านนี้อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองแหละนะครับ เรื่องนี้ก็เลยนำไปสู่การลงโทษโคลอี้โดยการแขวนคอและทิ้งร่างของเธอในแม่น้ำมิสซิสซิปปีเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้วิญญาณของเธอเนี่ยขึ้นมาหลอกหลอนผู้คนได้อีกต่อไปนะครับ ตั้งแต่บัดนั้นมาครับวิญญาณของโคลอี้เนี่ยก็ได้ปรากฏตัวในบ้านไร่มอร์เทิลหลายครั้ง นักท่องเที่ยวและผู้อาศัยเนี่ยต่างเล่าถึงการเห็นหญิงสาวในชุดคลุมผมสีเขียวนะฮะเดินไปเดินมาอยู่ในบ้าน แล้วก็มีเสียงร้องไห้ไปเรื่อยครับ มีการเคาะประตูในยามค่ำคืน นอกจากนี้นะฮะก็ยังมีการเล่าถึงการเห็นภาพสะท้อนของโคลอี้ในกระจกที่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะ แล้วก็มีภาพถ่ายบานหน้าต่างนะครับที่กำลังเห็นเด็กสาวคนนึงเนี่ยนั่งห้อยขาอยู่บริเวณหน้าต่างด้วยครับ ต่อมาครับบ้านไร่มอร์เทิลเนี่ยก็ถูกขายต่อให้กับหลายมือ และก็ถูกพัฒนากลายเป็นบ้านพักและโรงแรมในที่สุดแหละนะครับ สารคดีเนี่ยนะฮะก็ให้รายละเอียดอย่างรอบคอบเกี่ยวกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติต่างๆที่ถูกรายงานมาตลอดหลายปีนะครับเช่นมีหลายคนเนี่ยมีการพบการปรากฏตัวของโคลอี้ผู้มาเยี่ยมชมบ้านและผู้ที่อยู่อาศัยหลายคนก็กล่าวว่าได้เห็นหญิงสาวในชุดคลุมผมสีเขียวเดินไปเดินมาหรือภาพถ่ายติดวิญญาณในบ้านนะฮะซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นโคลอี้ที่เดินอยู่รอบๆไร่และในบ้านนี้แหละนะครับ โดยเฉพาะภาพถ่ายที่ถ่ายโดยเจ้าของบ้านในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งตอนที่ถ่ายนั้นนะฮะก็ยืนยันว่าเธอเนี่ยอยู่บ้านเพียงคนเดียวเท่านั้นและการถ่ายภาพนี้ก็เพื่อเอาไปทำประกันครับเมื่อเธอถ่ายภาพแล้วนะฮะก็ส่งไปทางที่บริษัทประกันและทางนั้นนะก็ตอบกลับมาว่าบ้านเนี้ยมันมีคนอยู่ครับอยู่ระหว่างทางเชื่อมของตัวบ้านนะฮะซึ่งก็เป็นภาพของหญิงสาวนั่นเองและเนี่ยก็เป็นภาพที่โด่งดังที่สุดภาพหนึ่งที่ถ่ายติดวิญญาณในบ้านไร่มอร์เทิลเนี่ยนะครับ แต่จุดสนใจของสารคดีก็คือกระจกของบ้านที่ครั้งหนึ่งเนี่ยถูกติดตั้งในห้องอาหารแต่ก็ต้องถูกย้ายไปไว้ตรงจุดอื่นเชื่อกันว่ามันมีวิญญาณของซาร่ามาทิดาซึ่งก็เป็นภรรยาของคลาร์กนะฮะแล้วก็ลูกๆของเธอเนี่ยนะครับผู้มาเยี่ยมชมบ้านนะฮะรายงานว่าเห็นรอยฝ่ามือและใบหน้าเนี่ยมักจะปรากฏตัวอยู่ในกระจกและแม้ว่าจะทำความสะอาดเป็นประจำนะฮะก็ยังมีใบหน้าหรือรอยนิ้วมือปรากฏที่กระจกบานนี้อยู่เรื่อยๆเลยครับ ผู้พักบางคนนะฮะได้ยินเสียงที่อธิบายไม่ได้เช่นเสียงหัวเราะของเด็กๆเสียงฝีเท้าครับเสียงร้องไห้นะฮะและที่น่าเหลือเชื่อก็คือนะฮะประสบการณ์ทางเสียงเหล่านี้มันดันถูกสนับสนุนในการบันทึกเสียงที่เล่นเอาไว้ในสารคดีนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการสัมภาษณ์กับเจ้าของที่ดินเดิมและปัจจุบัน นักประวัติศาสตร์ท้องถิ่น นักสืบปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ และผู้เยี่ยมชมด้วยนะครับ เริ่มจากประสบการณ์ของเจ้าของปัจจุบันเนี่ยเล่าถึงการพบเจอผีโคลอี้ด้วยตัวเอง เช่นเห็นเธอในสวน และได้ยินเสียงที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่นในตอนกลางคืนนะครับ และก็รู้สึกว่ามีคนเนี่ยจ้องมองมาจากด้านหลังอยู่เสมอ และเมื่อหันหลังกลับไปก็ไม่เห็นใครครับ นักสืบสวนปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินะฮะจากกลุ่มวิจัยปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ได้ให้ข้อมูลจากการสืบสวนของพวกเขา โดยการแสดงภาพถ่ายวิญญาณ ลูกกลมๆนะครับ บันทึกเสียงเป็น อี วี พี หรือ Electronic Voice Paranormal นะฮะ และอุณหภูมิที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างประหลาดเลยนะครับ นักสืบหลายคนนะฮะเล่าเหตุการณ์พลังงานที่รุนแรงที่มองไม่เห็น จนบางครั้งที่เอาเครื่องไปพิสูจน์เนี่ย เครื่องก็หลุดจากมือเหมือนมีคนมาปัดมือเขาเลยครับ และผู้เยี่ยมชมหลายคนที่เข้ามาพิสูจน์ผีได้แบ่งปันประสบการณ์ของพวกเขานะครับ เช่น รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงแบบเย็นๆทันที เห็นภาพลวงตาครับ และก็รู้สึกว่าถูกมอง ผู้เยี่ยมชมคนหนึ่งนะฮะในช่วงต้นเรื่องเนี่ยถ่ายภาพในกระจกบานหนึ่ง แล้วก็พบว่ามีเงาของเด็กสาวที่ไม่ได้อยู่ในขณะที่ถ่ายภาพด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ นักวิทยาศาสตร์บางคนก็ได้ออกมาอธิบายว่าภาพหลายภาพที่ถ่ายติดวิญญาณในบ้านไร่มอร์เทิลเนี่ยถูกสร้างโดยแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือครับ สารคดีนะฮะก็ยังไม่ละเลยที่จะพูดถึงบริบททางประวัติศาสตร์ของการเป็นทาสในไร่มอร์เทิลรวมถึงการสนทนากับนักประวัติศาสตร์และผู้วิจารณ์ทางสังคมที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตของทาสที่ทำงานในที่นั่นว่า บ้านไร่มอร์เทิลสะท้อนการกดขี่และความทุกข์ทรมานและความเป็นจริงที่โหดร้ายของการเป็นทาสในไร่โดยบรรยายถึงสภาพที่โหดร้ายและการลงโทษที่รุนแรงนะฮะที่ทาสเนี่ยต้องเผชิญบริบทเหล่านี้มันช่วยเพิ่มความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องราวของโคอี้โดยแสดงว่านะครับเธอเนี่ยนะฮะไม่เพียงแต่เป็นผีแต่ยังเป็นเหยื่อของการกดขี่ในระบบทาสในยุคเก่าด้วยนะครับซึ่งแม้ว่าจะมีการพิสูจน์ว่าโคอี้นั้นอาจจะไม่มีตัวตนจริงเลยก็ตามนะครับแต่เรื่องราวของความทนทุกข์ทรมานที่อยู่ในไร่แห่งนี้มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ครับ บ้านไร่มอร์เทิลก็คือมรดกของการเป็นทาสซึ่งสารคดีนะฮะกล่าวถึงผลกระทบที่ยังคงอยู่ของการเป็นทาสต่อสังคมในปัจจุบันและรวมถึงเรื่องราวของผีในไร่นะฮะสะท้อนถึงความเจ็บปวดทางประวัติศาสตร์ที่ยังไม่คลี่คลายครับนักวิชาการอธิบายว่าตำนานผีเป็นวิธีหนึ่งในการเผชิญหน้าและยอมรับกับอดีตที่โหดร้ายนะครับ นอกจากนี้ครับเจ้าของไร่ปัจจุบันนะฮะก็แสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะรักษาประวัติศาสตร์ของไร่ในขณะที่ยอมรับถึงความสำคัญของเรื่องผีว่ามีจริงหรือไม่มีจริงก็ตามนะครับแต่ก็น้อมรับว่ามันมีผลกระทบต่อการดึงดูดผู้เข้ามาเยี่ยมชมพวกเขานะฮะเน้นความจำเป็นในการเคารพมรดกทางสถาปัตยกรรมและเรื่องราวของมนุษย์รวมถึงเรื่องราวของทาสที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของตำนานบ้านไร่มอร์เทิลนะครับ ส่วนนักสืบเรื่องเหนือธรรมชาติก็ได้แบ่งปันความเชื่อเรื่องผีในไร่นะฮะก็เป็นการแสดงออกของอารมณ์ที่รุนแรงเลยนะครับและก็เหตุการณ์ที่โศกเศร้าที่เกิดขึ้นในที่นั้นนะฮะพวกเขาเนี่ยอธิบายว่าสถานที่นี้มันมีประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้งเช่นนี้นะฮะมันก็มีแนวโน้มที่จะต้องเก็บรักษาร่องรอยทางวิญญาณเอาไว้และวิญญาณหรือผีในบ้านที่มีอย่างหลากหลายตัวนั้นนะฮะก็เป็นภาพสะท้อนที่ว่ามีคนหลายคนถูกกดขี่ในไร่แห่งนี้ครับ ผู้คนผิวดำในยุคปัจจุบันหลายคนนะฮะที่ทำคอนเทนต์ทางโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ได้ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสถานที่ทางประวัติศาสตร์ในบ้านไร่มอร์เทิลให้กลายมาเป็นสถานที่พักแรมของผู้คนนะฮะว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าไม่เหมาะสมไม่ควรจะมาหากินกับโศกนาฏกรรมของแรงงานทาสที่ถูกกดขี่แบบเนี้ยนะครับ สารคดีเนี่ยสรุปด้วยนักประวัติศาสตร์และผู้วิจารณ์ทางสังคมเรียกร้องให้ผู้ชมเนี่ยจดจำถึงต้นทุนทางมนุษย์ของประวัติศาสตร์ของไร่พวกเขานะฮะก็ช่วยกันสนับสนุนให้มีความเข้าใจที่ละเอียดอ่อนมากเกี่ยวกับสถานที่ที่มีผีสิงครับโดยรับรู้ว่าสถานที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่มีอดีตยังคงมีอิทธิพลต่อปัจจุบันอย่างไรนั่นเองนะครับ ก็ขอกล่าวโดยสรุปแล้วกันนะครับวิญญาณในไร่มอร์เทิล Ghost of Myrtle Plantation ก็เป็นการสำรวจที่ครอบคลุมและเคารพประวัติศาสตร์ผีสิงของวิญญาณในไร่มอร์เทิลเนี่ยนะครับโดยการเล่าผ่านประสบการณ์ส่วนบุคคลการสืบสวนปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติและก็การวิเคราะห์ทางประวัติศาสตร์ สารคดีนี้เสนอแนวคิดที่สมดุลที่เคารพทั้งเรื่องผีและโศกนาฏกรรมในชีวิตจริงของทาสไร่ชาวผิวดำที่ถูกกดขี่ครับทำให้ผู้ชมนั้นมีความเข้าใจลึกซึ้งถึงมรดกที่มันซับซ้อนของไร่มอร์เทิลที่ไม่ใช่เป็นเพียงบ้านผีสิงที่มีความน่ากลัวอันดับต้นๆของอเมริกาเพียงแค่นั้นอย่างเดียวนะครับมันมีมิติมากกว่านั้นเยอะเลยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับและถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณแล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับขอบคุณครับ